สวัสดีครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับผม เอฟ ซี แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวย ที่กำลังติดตามอยู่นะครับอ้าว เอฟ ซี แฟนช่องก็ กำลังมันด้วยแล้วครับผมในช่วงนี้ โทรกิ้งก้างเข้ามาคุยกันหลายคนนะครับผม อืม ทางเชียงใหม่ทางอุตรดิตถ์ ทางระยองทางภาคใต้อ้าวมีมาหมดเลยนะครับผม ใครๆก็พูดเป็นเสียงเดียวกันโอ้ยปู่เยี่ยมหมากล้อมมันเข้าแต่จับไม่เป็นว่าอย่างนั้น จับตรงไหนจับตรงไหนบอกทีว่างั้น เข้าสามตัวก็เข้าสองตัวก็เข้าล่างก็เข้าบนก็เข้าจับยังไง อ่ะ ตอนนี้เรามาฝึกจับหมากล้อมกันนะครับผม เดี๋ยวจะ เขียนให้ดูอีกที่นะฮะในงวดนี้ งวดที่ตัวเลขเหมือนเดิมทุกประการนี่แหละ ลงท้ายเจ็ด อ่าชมชมชม ตั้งไว้แล้วตั้งไว้แล้วนะฮะ อ่ะสตูดิโอแห่งใหม่นะฮะ มาฟังวิธีจับหมากล้อมกันนะครับผม เอาปังปังจะปังไหมนะฮะ เดี๋ยวหาแผ่นรอง นี่เป็นแผ่นรองนะ แผ่นรองแผ่นรอง หมากล้อมนะครับ เขียนซะหน่อยเขียนซะหน่อย ดังมาสามปีแล้วครับผม หมากล้อม เอฟ ซี เอาไปทำร้านแตกนะฮะ งวดสิบหกกกค หกห้า บางคนมาใหม่ก็ ยังงงอยู่นะครับ เขียนยังไงเขียนยังไงนะ เขียนให้ดูหน่อยอ่าเดี๋ยวเอาสีนี้ก็แล้วกันสีดำดำ อ่างวดแปดศูนย์เจ็ด สี่หนึ่งเจ็ด นี่มันลงท้ายเจ็ดเหมือนเดิมนี่สิ เอาหลักเจ็ดนี่เรามาตั้งนะฮะ ตั้งแบบไหนเอาตามกันดูนะ เจ็ดแปด เก้าศูนย์หนึ่ง สองสามสี่ ห้าหก เจ็ด แปด เก้าศูนย์หนึ่งสอง อันนี้เป็นเลขโครงสร้างนะ ได้เลขโครงสร้างมาแล้วเราก็ มาขีดกั้นเสีย เป็นห้องๆนะฮะ ขีดเดี๋ยวในไม่ออกกั้นเป็นห้องๆ นี่ ห้องนี้เป็นชั้นบนนะ ชั้นล่าง พอกั้นเสร็จทำไงต่อไป พอกั้นเสร็จทำไงต่อไป อ่ะเรามาเขียนซิกแซกดูนะ เจ็ดนี่ซิกแซกลงมาสามลงไปห้าลงไปหนึ่ง นะฮะ ซิกแซกเสร็จแล้วก็เขียนเจ็ดสามห้าหนึ่ง นี่ได้เลข คี่นะเอามาซิกแซกตัวนี้ ห้องล่างนี่นะนี่ เก้าลงมาหนึ่งหนึ่งไปเจ็ด ลงมาที่เก้า นะฮะซิกแซกเสร็จ เอาลงมาเขียนต่อกันข้างล่างนี่ อ่าเขียนข้างๆนี่นะ เก้าหนึ่งเจ็ด ตัวนี้เจ็ดนะนี่ เก้าหนึ่งเจ็ดเก้า อ่ะเราเอาตัวเลขที่เหมือนกันลงมาดูสิสองห้องนี้ อ่าสามห้าไม่มีอันนี้มีแต่เจ็ดกับเก้าอ่าได้เจ็ดหนึ่งนะฮะ เหลือเจ็ดกับหนึ่ง ห้องนี้ก็เหลือเจ็ดกับหนึ่งนะฮะ อ่าผลก็เจ็ดกับหนึ่งล้วนเจ็ดกับหนึ่งออกด้วยกันเลยนะครับผม นี่นะนี่นะ ห้องแรกออกไปแล้วนี่เจ็ดหนึ่ง อ้าวถ้าไม่เอาเจ็ดกับหนึ่ง เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดออกไปแล้วนะ อ่าเรามาเอาห้องนี้ แปดหก เรามาซิกแซกทางนี้นะ แปดสี่หกสอง ห้องนี้ศูนย์สองแปดศูนย์ อ่าเรามาดูตัวเลขที่เหมือนกัน ฝั่งนี้ได้ตัวไหนฮะ ได้แปดแล้วก็สอง ฝั่งนี้ก็ได้สองแปด อ่าฝั่งนี้ได้สองแปดที่เลขชนกันนะ สองแปดแปดสอง นี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม อ่าไม่แน่นะสองแปดอาจจะมาได้นะครับผม สองแปดอาจจะมาได้ นี่ อยู่ห้องข้างล่างนี่ข้างบนก็ สองแปดนะครับผม อ่าถ้า เลขสองแปดนะสามสี่ห้าหก ตัวนี้จะอยู่ในหลักร้อยนะครับผม ลองจับตัวนี้ลองดู อ้าวผมจะจับแปดสองนะ หลักร้อยเอาใส่หมดเลย สามแปดสอง สี่แปดสอง ห้าแปดสอง หกแปดสอง ถ้าจับสองแปดนะครับผม เอาใส่เหมือนเดิมนั่นแหละ สามแปดสอง สี่แปดสอง ห้าแปดสองหกแปดสอง อ้าวเหมือนเดิมเนี่ย จับสองแปดไอเขียนใหม่ก็แล้วกันนะ สามสองแปด สี่สองแปด ห้าสองแปดหกสองแปด นะ อันนี้ซ้ำเดิมนะไม่เป็นไร ที่ชอบนะครับผม ชอบตัวนี้ชอบตัวนี้ นะครับ ชอบห้าแปดสองห้าสองแปดหกแปดสองหกสองแปด นะครับชุดสามตัวกับหมากล้อมนะฮะ อ่ะนำไปจับลอตเตอรี่กันลองดูนะครับผม ใครยังที่เล็งหา ตัวลงไม่ได้ก็เอาตัวนี้ ถ้ากันหน่อยก็ไปกันสองเก้าเจ็ดแปดเก้าศูนย์ สองเก้านี่นะมีเหมือนกันนะเออสองเก้านี่นี่ สองเก้า นะฮะถ้ากันกันก็กันไปสองเก้าเท่านั้นเองนะฮะ ขึ้นไปสักหนึ่งแต้ม นะครับ หลักร้อยก็คงเดิม อ่ะ นำไปหยิบลอตเตอรี่กันดูนะครับผม จะปังไหม ในชุดหมากล้อม ในเวอร์ชั่นที่ทำง่ายๆนะฮะ จะเข้าได้ไหมงวดนี้ เลขคู่คู่ มาที่แปดสองสองแปด หมดเวลาพอดีนะครับผมอ่ะปู่เยี่ยมพารวยก็ แนะนำให้ไป จับลอตเตอรี่กันลองดูนะลอตเตอรี่ลงแผงแล้วก็จับกันเลย ห้าแปดสองหกแปดสอง ห้าสองแปดหกสองแปดไปทำนองนี้แหละนะครับนะครับ ถ้าใครจะลดขึ้นบนก็ขึ้นไปเก้า ลดสองเป็นหนึ่งก็ว่าไป อาจจะได้รางวัลใกล้เคียงกันนะ ได้นะครับเหมือนงวดที่แล้วให้ไปสี่หนึ่งแปดได้รางวัลใกล้เคียง รางวัลที่หนึ่ง อ่ะเอาลาพาจากเท่านี้นะครับพูดมากไม่ดีพูดมากไม่ดีไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ไม่อดไม่อยากไม่ยากไม่จนคำว่าอดอย่าให้มี นะครับผมคำว่ามีอย่าให้หมดก็แล้วกันไปแล้วไปแล้ว